You shouldn't have done that. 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 You shouldn't have done.
สวัสดีเพื่อนๆชาว R.E.P.O ทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสุดยอดไอเทมอันหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันสามารถใช้งานเป็นระเบิดได้ ซึ่งทำให้เราเล่นตอนเลเวลแรกเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องมีอาวุธเลยนะครับถ้าหากว่าเราโชคดีไปเจอตุ๊กตานี้เข้านะครับคุณก็มีอาวุธในการต่อกรแม้จะเป็นศัตรูตัวใหญ่เลยนั่นเอง ซึ่งนี่คือตุ๊กตาตัวตลกนะครับมาดูความสามารถของมันนะครับมันมีความหนักพอสมควรนะครับจึงทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการต่อสู้กับ monster ตัวเล็กๆได้คุณสามารถที่จะกดคลิกซ้ายค้างแล้ววิ่งชนศัตรูตัวเล็กๆนะครับจะทำให้มัน stun หรือคุณสามารถใช้มันในการหวดศัตรูระดับกลางก็ได้นะครับผมก็คือเป็นอาวุธที่จัดการกับตัวเล็กได้สบายๆเลยนั่นเองและอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันสามารถใช้เป็นระเบิดได้นะครับโดยในการใช้เป็นระเบิดเนี่ยให้เรากดที่จมูกของมันสามครั้งนะครับซึ่งถ้าหากว่ากดจมูกครบสามครั้งเนี่ยมันจะระเบิดนะครับซึ่งเป็น damage ระเบิดที่แรงมากๆเลยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราไประเบิดใส่ศัตรูจังๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ one shot สูงมากเลยนั่นเองนะครับในการกดจมูกครั้งแรกนะครับตัวตลกจะบอกว่าเฮ้ don't touch my nose ก็คืออย่าจับจมูกฉันแบบนั้นอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าหากว่าเรากดครั้งที่สองนะครับมันจะบอกว่า don't do that again ก็คืออย่ากดอีกครั้งนะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการเตือนว่ากดครั้งต่อไปจะระเบิดแล้วนั่นเอง และถ้าหากว่าคุณกดครั้งที่สามนะครับมันจะพูดว่าเดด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 พอเวลามันพูดเสร็จเนี่ยมันจะระเบิดนะครับ
You shouldn't have done that. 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 You shouldn't have done.
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องกะจังหวะให้ชินนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะต้องกะจังหวะที่มันหยุดพูดและระเบิดพอดีนั่นเองก็จะทำให้เราสามารถใช้ระเบิดฟรีได้หนึ่งรอบนะครับโดยจังหวะในการยื่นระเบิดเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องใช้ความเคยชินในการเล่นนะครับตอนเล่นรอบแรกๆเนี่ยอาจจะงงๆอาจจะแบบกะจังหวะไม่ถูกนะครับแต่ถ้าหากว่ากะจังหวะถูกแล้วเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมฝากเทคนิคในการใช้ระเบิดนิดนึงนะครับเราสามารถเลือกเข้าทำได้หลากหลายด้วยกันนะครับอย่างถ้าหากเพื่อนๆหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำแบบนี้นะครับให้เรา confirm ตำแหน่งของศัตรูก่อนเราดูให้ชัวร์ก่อนนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนเสร็จแล้วเรากดระเบิดครั้งที่สามนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปหาศัตรูพอเวลามันพอดีกับเท้าศัตรูแล้วก็ปล่อยเมาส์แล้วก็วิ่งหนีเลยนั่นเองนะครับ
เออนั่นแหละ ขอแค่นั้นพอ
แล้ววิธีที่สองนะครับก็คือเราจะใช้ระเบิดชนศัตรูให้ล้มแล้วก็โยนระเบิดไว้ตรงนั้นนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้กับมอนบางตัวนะครับแต่ตัวที่ใช้ได้เนี่ยก็คือ Reaper หรือว่าตัวดาบคู่นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะใช้ตุ๊กตาชนมันให้ล้มนะครับแล้วก็วางระเบิดไว้ตรงนั้นได้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีค่า knockback ที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็คือเราสามารถใช้ตัวตลกเนี่ยวิ่งชนให้มันล้มก่อนได้แล้วก็วางระเบิดไว้นั่นเองนะครับแต่วิธีนี้อาจจะใช้กับมอนบางตัวไม่ได้นะครับอย่างเช่นในตัวแดงเนี่ยถ้าหากว่าเราวิ่งไปชนมันเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแล้วเราอาจจะตายได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองมาทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้วิธีวิ่งชนเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าตัวดาบคู่เนี่ยช่วงที่มันกำลังเผลออยู่เราสามารถวิ่งชนได้นะครับ ยกเว้นตอนที่มัน berserk และเริ่มฟันรัวๆนะครับ เราไม่สามารถชนได้ มันจะปัดตุ๊กตาเรากระเด็นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตุ๊กตาระเบิดนะครับ โดยปกติแล้วราคามันจะไม่ค่อยแพงนะครับ ประมาณ สองจุดสี่ นะ ก็คือถ้าหากเพื่อนๆแบบเฮ้ยไม่ขายแล้วเอาไว้ใช้เป็นระเบิดดีกว่า เพื่อให้เกมเล่นง่ายขึ้น ยังไงก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ว่าจะขายหรือว่าจะเอาไปใช้เป็นอาวุธนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบเกมนี้ก็ฝากกด Subscribe และกดไลค์ไว้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ